สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับแม่นี่ครับ
สวัสดีค่ะเมนี่ค่ะ
เข้าสู่ช่องส พาโชคครับ
เป็นไดน้องวดที่ผ่านมาน่ะโชคมันอยู่บ่น้อ
ช่วงนี้ส พาโชคก็ยังอยู่ที่บ้านหนองบัวบานครับอยู่ที่บ้านพ่อจำนะครับกับพอดีแม่นี่ก็อยู่
ได้อยู่บ่หลายคนว่าค่อยซื้อเลข
ว่า
นี่ครับ ก็พอดีสิได้แนวทางให้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับจังไดก็ตามส
ได้อยู่ติครับไปได้เลขได้เบอร์มันจะใส่ขึ้นไ
พาโชคมาครับ
ซื้อ
ปถือ
พี่น้องครับ
เลขรถอันเจ้าของของพ่อจำมันเตรียมเขาบ่ขายให้ก็เลยซื้อเลขรถเจ้าของ17
โอ้ที่โอ้แมนแมนแม่นี่บอกว่าอัน
ที่แม่นี่มาให้
ที่เบิ่งตอนบักพร้าวล้นแล้วไปรูปบักพร้าว
สัมภาษณ์มือนั่น
แล้วก็พาวแล้วก็เลยเหลียวเห็นรถก็เลยว่าซื้อเลขรถใหญ่ๆว่าซั่น
โอ้เลยบอกกัน
พอบ้าน
ตาอยู่เฮียน
ตาอยู่เฮียนบอกพ่อบ้านไปซื้อเอาแน่เลขอันอยู่รถเจ้าอันตี
บอกแล้วว่าไปซื้อเนี่ยเลขรถนะว่าซั่น
ทะเบียน
5179
5179โอ้เต็มเต็มตัวนี้เนาะ
ก็เลยบอกเออ75เขาก็บ่ขายแล้วเนาะ
ครับ
79ก็บ่ขายแล้วเหลือแต่17หั่นตัวว่าซั่นว่า
เออ
16พ่อจำก็เต็ม
เตรียม
โอ้แปลกเนาะ
เขาบ่ขายให้ดิ
จ้ะ
คันซื้อลอตเตอรี่เขาก็ขายอยู่ดอก
โอ้เลข16ก็เต็มคือกันติ
คันเพิ่นบ่ตัวนะเพิ่นบ่ขายให้
เพิ่นบ่ขายให้
โอ้เพิ่นบ่ขายให้แสดงว่า
จ้าเพิ่นบ่ขายให้
จ้า
คือเพิ่นเอาแต่เพิ่นก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอก
<laughs>
เพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้เนาะจักสิว่าจังไดเนาะ
เอาบ่ถือตัวหนึงก็ถือตัวหนึงคือเก่านั่นล่ะเนาะ
เพิ่นก็สิให้โชคบ่หันก็หม้องนี้ล่ะ
เพราะว่า แม่นี่เราเว้าอยู่ว่าบอกให้พ่อบ้านไปซื้อ ในเด้อป้ายทะเบียนรถเจ้า
บอกเราไปซื้ออยู่
ได้ยินแม่นี่เว้าคำนี้อยู่จ้า ตอนสัมภาษณ์มื้อนั้น
บัดนี้ จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ แม่นี่ท่านมีแนวทางไปมีเลขในใจไปครับ
ก็ฝันอยู่เมื่อคืนนี่
เพื่อนเราฝันเรามาบายข่อยถามเราคุณ
โอ้ครับ
ฝันว่าอั่น พอจำไปบอกเลขผู้อื่นเอ้า คือว่าได้แล้วเลขคือว่าสิบ่บอกคนคือบอกอยู่ว่าซั่นเอามาโซ่ เมื่อคืนนี่
ครับ
คือเป็นโซ่ให้แอดเห็นนี่บ่ซั่นดอก
โอ้ <laughs> พอจำเราโซ่ตัวใดล่ะแม่นี่ในฝัน
บ่เพิ่นอันเลยบอกว่าอันแม่นนเฮาอย่าฟ้าวเบิ่งใส่เพิ่นเบิ่งก่อนแล้วจังไดเฮาก็อยู่นี่อยู่แล้วว่าซั่น
โอ้
โอ้ในฝันนะ
ใจดๆใจดีไว้แล้วเนาะจ้า
ในฝันีน่ะ ให้เพิ่นเบิ่งก่อนโลดมันเราเว้าเมื่อวานเราคือว่าเราสิบ่ให้เราได้แล้วบ่ทันได้บอกไผดอกว่าซั่น
อืม
เหมือนมื้อนี้เราคือเอามาโซ่ว่าซั่น
<laughs>
มาหายแล้ว
เราว่าแม่นนแม่นนเพิ่นคือเอาออกมาโซ่แล้วเราคือว่าได้แล้วบ่ทันบอกไผดอกว่าซั่น
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า
เออ
โอ้ยว่าซั่นบ่อัน บ่ไปเบิ่งนำเพิ่นดอกจังใดเฮาก็อยู่นำเพิ่นแล้วเฮาต้องเบิ่งยามใดก็ได้จังซี่นะ
จ้า
ครับ
ก็เพิ่นโซ่ตัวใดก็บ่ได้เบิ่งนำเพิ่นหรอกบางนึงหั่น
<laughs> โอ้เพิ่นโซ่67ครับ
บ่
กับ79 67กับ79พอ
12โอ้
เพราะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ครับ
ว่าเรา
67กับ 79
แล้วเมื่อวานเราว่าได้แล้วเรียกว่าท่านบอกไปดอกเนาะ เมื่อคืนเราได้ฝันเกี่ยวเราเนี่ย มาเบิ้งนี่เรียกกันได้แล้วล่ะว่าซั่นเอาคือว่าบ่ทันได้ให้ไผเบิ้งว่าซั่น
ครับ
<laughs> เพิ่นก็เลยเอามาให้เบิ้ง ก็บ่เห็นน้ำเพิ่น
ครับ
เพราะว่า
บางหันก็ยังบ่เห็นอยู่ที่แม่นนแม่นี่
บ่เพราะว่าในฝันว่าเบิ่งยามใดก็ได้เพราะว่าอยู่น้ำเพิ่นนั่นนะ
<laughs> เพราะว่า
เลยว่าน่ะ
เลขทะเบียนรถ เนาะพอจำเราฝันเกี่ยวกับรถเรานำให้แล้วเราก็ได้เลขทะเบียนรถเรานั่นล่ะคือเราหยิบลอตเตอรี่มากก็มี76กับ79ครับ เราว่า6กับ9เนี่ยมันตัวเดียวกันว่าสั่นเราว่ามันอาจหมุนหัวขึ้นลงก็ได้ว่าสั่นเราว่า
เมื่อวานนี่พ่อจำก็พาไปอั่น ไหว้ปู่เนาะ
ครับ
พาไปปลงบาให้เพิ่นมาแตะนอกหมดแล้วก็เลยไปน้ำเพิ่น ไปน้ำพ่อจำ
จ้า
ก็เลยไปว่าเทิงวันเกิดเจ้าของพร้อมวันที่19เนาะ
โอ้ครับ
พ่อจำก็พาไปวันที่19แล้วก็เลยไปจุดธูปบูชาเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
ก็ได้ตัวเลขมาอยู่
ที่ครับ
ได้ตัวใดค่ะแม่นน
แม่นี่
เอิ้นแต่แม่นนน่ะติ
โอแม่นี่จ้าโทษหลายๆค่ะ
เปลี่ยนกัน
<laughs> เพิ่นอยู่นำกันก็เลยหลงเรื่อย
เออ เพราะว่าอั่นเมื่อวานนี่เนาะก็บ่ฮู้ว่าอั่น เพิ่นบ่ได้คือเพิ่นเนาะว่าซั่นดอก ใช่
เดี๋ยวรอสักพักเด้อพี่น้องแม่นี่เรากำลังเสียเอาตัวเลขที่เราจุดธูปเมื่อวานนี่ อยู่ดอนปูตาครับเมื่อวานเพิ่นไป
ไปบู
ดอนปูตากันไปโป่งบาครับ
พอจำพาไปปลงบานั่นได้ จุดธูปบูชาปู่ เห็นบ่
954
ครับ951ครับ มัน954
เห็นบ่คือกัน
951
เห็นบ่
มันเป็นเลขหนึ่งเรียกรวมเลขสี่เด้หัน
เห็น 954แล้วแม่นวลผ้ารวยเห็น
เด็กเป็นหนึ่งเอาแล้วแต่ที่เห็นเพราะว่า นั่นนะครับเพราะว่า พี่น้องเบิ่งเด้อครับเอาอันนี้เนี่ยครับครับ
เห็นบ่เห็นแล้วบ่
เห็นบ่954แล้วแม่นวลผ้ารวยเห็นอยู่ทั้งนี้ พอสอเห็นยัง
951อะไรอย่างเงี้ย
อีกตัวหนึงใส่ละ
เป็นจุดถูกเมื่อวานได้951เด้อพี่น้อง
อันนี้จุดยืดบ้านพ่อจำเนาะ ขอน้ำยา
เมื่อเช้านี่มันบ่ครับ
ก่อน มื้อเช้านี่ ก่อนสิไปอยู่วัดกับลูกหลานขอโชคขอลาภเนี่ย
โอ้แม่นี่วานบ่ครับ
ไปอยู่ในวัดลูกหลานก็สินำปฏิบัติคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
เพราะเป็นแนวทางของ FC แน่ว่าซั่นแอดมินแน่ว่าซั่น FC เนาะ
อืม
นั่น
พอเป็นแนวทางให้ FC เพิ่นลงทุนนำ
จ้า จะสีน้อยสีใหญ่ก็บ่ฮู้คือ
อืม
186
กัน
อืมนิ่งๆแล้วนี่บัด
ค่ะ
ครับ186หรือ189นี่แหละพี่น้องมันบ่ใครชัดปานใด
แม่นวลพารวยเห็นเป็น186อีกแล้ว
ตั้งไว้
186ค่ะ 186
ครับครับโอเคไว้หมองหันนะไม่นี่มันเห็นทุกคน
แม่นี่จุดธูปมื้อเช้าได้186ค่ะ
อยู่บ้านพ่อจำ
อยู่บ้านพ่อจำเด้อค่ะ
อยู่น้ำยา
ครับวันนี้แม่นี่ของมื้อเช้านี่ครับ
น้ำปูน้ำยาเฮา
เพิ่นจุดอยู่หน้าไอ้ปู่กับย่าก่อนสิไป อยู่บ่อน้ำสางลิ้นหรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำ
อ๋อบ่อน้ำ
ในวัด
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
ครับ
กะขอแน่ปู่กับย่าลูกหลานก็สิไปปฏิบัติคือเก่าหั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นก็เลยให้แม่นี่มาแล้วล่ะค่ะ
189หรือ 186เนี่ยแหละครับมันตัวเดียวกันเนาะครับเนาะเอาขอบคุณแม่
186ค่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะอันเขียวนี่ค่ะพ่อ เป็นไงมานั่งหน่อยเลย
อ๋อ นั่งสนม
นี่ให้ของขวัญพ่อจำจ้า
นั่งสนมกลุ่มพระวัง
เอาเสียมาให้พ่อจำบ่มีผู้ใดฝากมาดอกของแม่นี่นี่
นั่งสนม
โอ้
ล่ะจ้า
โอ้ของแม่นี่เพิ่นเฮ็ด
แม่นี่ยับ
จ้า
เองทำเองครับ
ครับ
เพิ่นใส่ ซื้อเอา
อืม
แล้วก็ขอ
กระเป๋าใบ
โอ้มียาม
ขอบคุณขอบ
นึง
นำ
อืมมียามพร้อมว่าซั่นยามขาวพร้อมว่าซั่น
โอ้นี่เด้อค่ะพี่น้องแม่นี่เล่า มอบของขวัญให้พ่อจำ
อืม
คือเป็นโชคมันบ่หลายดอกก็เลยซื้อเสียผ้าให้เพิ่นนี่ล่ะ
เล่าโชคหมานจ้า
ครับ
มีแต่เพิ่นให้บ่ได้ให้เพิ่นจักเที่ย
ครับครับโอ้ดีดีแม่นี่ครับ
พ่อจำว่านั่งสนมเพิ่นมอบให้ว่าซั่น
อืม
ว่า
โอ้งามเนาะจะเป็นคือพ่อจำเนาะบ้านนี้
โอ้สาธุสาธุอันก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่นี่เด้อ ขอขอบคุณขอบคุณพวกแอดมินเพิ่นพอสอพระโสแม่นวลพารวย เพิ่นก็ได้ติดตามอยู่ตลอดมาอันนี้ก็ปรึกษาหารือกันอยู่ตลอดละ หมายว่าซ้ำเป็นพี่เป็นน้องกันไปหามาแวะกัน อันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เพิ่นก็ได้มาร่วม สร้างน้ำทำบุญทุกคนนั่นแหละ มาเฮ็ดหัวอย่างนี้เฮ็ดกำแพงในวัดอยู่ อย่างนี้คนงานเขาก็เฮ็ดทุกคนล่ะ
โอ้ตอนช่วงนี้กำลังเฮ็ด
ครับ
กำลังเฮ็ดหัวอยู่
งานอยู่ จ้าจ้า
เพราะว่ามันเพิ่นมาบริจาคบ่ว่าหน่อยว่าหลายก็เป็นบุญกุศลของเพิ่นคือเก่า อันนี้ก็ขอให้บุญกุศลจงกลับสนองตอบขึ้นไปให้ได้ขึ้นมาหลายกว่าเก่า เป็นเสบียงอาหารถือว่าเฮา ทำเฮาเฮ็ดนาไว้น่ะไปเฮาทำบุญลงไปทำเฮาเฮ็ดนาไว้มีแต่ทะเลาะแต่เกี่ยวก็เป็นผลบุญ ก็ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญความเมนี่หรือว่าแอดมินทุกท่านหรือว่าญาติพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลก็ได้ ทั้งประเทศสวีเดนเพิ่นก็ส่งมาที่เมื่อวานนี่
โอ้
ครับ
มาเฮ็ดห้วยเพิ่น
สาธุ
สาธุสาธุ
เอาคลิปไปเพิ่นเอาเงิน
เพิ่นนั่นเพิ่นส่งมาเป็น
อนุโมทนาบุญนะครับ
บอกคลิปไปเพิ่น
หมื่นเมื่อวานมาก็สิมาเฮ็ดห้วยเพิ่นล่ะ
โอ้จ้า
เพราะว่า
บอกคลิปให้เพิ่นเอาเงิน 500
เพิ่นซื้อว่าจังไดพ่อจำก็
อืม
ฝากเพิ่นโลดเด้อค่ะ
บ่เป็นหยัง
ส่งไลน์ไปหาเพิ่นนั่นล่ะส่ง
อืมนั่นนะครับ
โอ้จ้าจ้า
ไลน์ไปหาเพิ่นแล้วส่งไลน์ไปหาลูกชายเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ตอบรับแล้วล่ะเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเช้านี่เบิ่งเปิดเบิ่งดู
โอ้จ้า
เพิ่นว่าเพิ่นมีโชคมีลาภหรือว่าเฮ็ดอิหยังก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเบิดมาบานำเพิ่นขนาดเพิ่นอยู่เมืองนอกคนนี้เพิ่นบ่ได้มาบาอยู่พี่
โอ้ครับ
ให้พ่อจำบาให้
จ้าจ้าเพิ่นโทรมาเนาะค่ะ
เพิ่นตกงานจังซี่นะตกงานบ่ได้เฮ็ดงานเป็นปีแล้ว
อืม
ให้พ่อจำบาให้แน่ว่าซั่นก็เลยบาให้เพิ่นได้อาทิตย์กว่าๆเขาก็เอาเข้างานเรื่องซี่นะอยู่เมืองนอก
อืม
โอ้จ้า
อยู่ประเทศสวีเดน
ผู้นำไปซอย
ผู้นำไปซอย
ครับ
แล้วก็เลย นับถือ ปู่ตา แล้วว่านับถือพ่อจำเพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลย ส่งเงินมาร่วมบริจาคนำพ่อจำสิไปเฮ็ดหยังก็สร้างไปเฮ็ดไปสร้างหยังก็สร้างว่าซั่น
ครับ
อันนี้ก็ขอให้ผู้อยู่ทั้งพุ่นอยู่ประเทศสวีเดน คือว่าพ่อจำเฮ็ดให้เราละเมื่อวานนี่ล่ะกับหมู่แม่นี่หมู่แม่นนนี่ล่ะไปซอยกัน
ครับ
จัดทำพิธีอยู่ตอนปู่แล้วล่ะก็ขอให้ดีใจรอดเอาอยู่ดีมีแห้งเนาะทุกคนก็ได้เอา
คร
สาธุอนุโมทนาบุญน้ำเด้อค่ะ
ับสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับผู้เพิ่นอยู่ทางไกลครับ
FC ทางไกลค่ะ
หรือทุกผู้ทุกคนล่ะครับขออนุโมทนาบุญ น้ำพี่น้ำน้องสุผู้สุคนครับแล้วก็
ที่ได้ร่วมทำบุญน้ำพ่อจำเด้อค่ะ
ขอบคุณพ่อจำแล้วก็ขอบคุณแม่นี่หลายๆเด้อครับเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมกับมาที่บ้านพ่อจำเมื่อนี้ก็ได้แนวทางไว้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับมีทั้งของแม่นี่มีทั้งของพ่อจำครับ จังไหนพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพ่อแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่ เข้ามารับชมรับฟังครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาครับถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ